สวัสดีค่ะจาดีเองค่ะ วันนี้จาดีจะมาสาธิตทำอีกหนึ่งเมนูไอศครีมค่ะ เป็นเมนูที่คุณแม่กับคุณลูกสามารถช่วยกันทำได้เป็นครอบครัวเลยค่ะ ไม่ยากสุขภาพดีหวานน้อย แคลอรี่ต่ำ และที่สำคัญเลยอากาศร้อนๆของเมืองไทยค่ะเหมาะมากกับเมนูนี้นั่นก็คือเมนู Banana and Strawberry Cheesecake นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเมนูนี้เราไปดูวิธีการประกอบเครื่องกันก่อนเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกของเมนูนี้ค่ะ ก็เป็นแครกเกอร์ค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ก็ได้ ลงไปเลย อยากจะได้เป็นรสแบบไหนหรือว่า มีแบบเค็มกับแบบจืดเนาะจะดีส่งไปละ แล้วคราวนี้เราก็บี้เขาได้เลยค่ะ จะทุบจะบี้ยังไงก็ได้ เอาให้เขาละเอียด ถ้าชอบแบบละเอียดมากๆนะคะ ก็เต็มที่เลยค่ะ หรือว่าบางคนชอบแบบมี texture นิดนึง อยากจะได้ความกรุบกรอบที่ไม่ละเอียดมากก็นึงขอจาดีขอแบบปานกลาง หุย บี้เลย นี่นิดเดียวเลยอะได้แล้ว เป็นแครกเกอร์ หลังจากที่ได้แครกเกอร์ที่ป่นได้ตามชอบแล้วเนี่ยก็ถ้วยไอศครีมค่ะ แครกเกอร์ลงเลย ง่ายมากและอร่อยสุดๆเมนูนี้ หยิบแครกเกอร์ลงที่ก้นถ้วยเลย ปึ๊บขออีกนิดหนึ่งชอบเยอะๆ โอเค แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเริ่มมาที่ผลไม้กันแล้ว เอาถ้วยมาไว้ที่ตรงที่ทางของไอศครีมจะออกนะคะ แล้วก็เปิดฝาจุกเอาไว้เลย มาที่ผลไม้กันเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยค่ะ วันนี้สตรอเบอรี่กับกล้วยอะค่ะ เข้าช่องฟรีซเอาไว้นะคะ 1 คืนก่อนทำก็ได้ค่ะ หรือล่วงหน้าอย่างน้อยสักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงอะค่ะ ตัวกล้วยหั่นให้เขาเป็นแว่นๆนะคะ เพราะว่าตอนใส่อะค่ะ เขาจะได้ mix ผสมกับตัวสตรอเบอรี่ได้กำลังดีสีสวย แล้วก็รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ มาดูวิธีการทำกัน ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมค่ะ ต้อง เปิดเครื่องเลย ปึ้ง โอเค แล้วก็ จะค่อยๆใส่ตัวกล้วยกับสตรอเบอรี่อะค่ะ เขาสลับไปเรื่อยๆอะค่ะ เพราะว่าถ้าใส่กล้วยลงไปหมดทีเดียวเนี่ย เขาจะออกมาเป็นไอศครีมกล้วย สตรอเบอรี่หมดทีเดียวเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ เพราะฉะนั้นสลับกันดีกว่า เป็นกล้วยลงไปสัก 3 ชิ้น ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ลงไป แล้วก็กล้วยสลับกับสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนเขาออกมาเดี๋ยวเราต้องมาดูเขาด้วยแหละ นี่ สีสวยมาก เหมือนไอศครีมที่เขาขาย แต่ว่าเรา healthy มาก นี่ออกมาแล้ว แล้วก็ระหว่างนั้นค่ะ เราอีกมือนึงก็ค่อยๆหมุน นี่เขาด้านออกมาสวยมาก แล้วก็ค่อยๆหมุนเลย ปึ๊บ สีงามมาก ค่อยๆใส่เขาเข้าไปเลยค่ะ ปึ๊บ น่ารัก โอเค ใกล้เต็มถ้วยแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง อยากจะให้เขาเยอะๆอีกนิดนึง ปึ๊บ ใครหมุนๆเขา เขาจะค่อยๆออกมา ปึ๊บ น่ารักมาก เรียบร้อย อีกหนึ่ง option ค่ะ ถ้าใครชอบความหวานของไซรัปนะคะ จะดีก็ใส่กล้วยลงไป แล้วก็เป็นไซรัปรสสตรอเบอรี่ค่ะ ลงไปเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ตามได้เลย นี่กับอีกหนึ่ง option จะมีความหวานเพิ่มขึ้นลงมาอีกนิดนึง ใส่ไซรัปเข้าไป นี่ออกมาแล้วแบบเห็นความเป็นไซรัปอะผสมลงมาด้วย น่าทานมาก นี่ โอเค ทำง่ายแล้วก็น่าทานสุดๆ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว จะดีปิดเครื่องแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้ไอศครีมก็ออกมาสวยแล้วก็น่าทานมากแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ความน่าทานของเรายังจะมีที่ท็อปปิ้งของเขาค่ะ จะดีมีเป็นขนม หลายอย่างเลย ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็มีชีสด้วย เพราะว่าเมนูของเราเป็นชีสเค้กเนาะ ใส่ชีสลงไปนิดนึงกับที่ขูด นี่ ฟืบ ใจดูว่า นี่ ความน่าทานเขาอยู่ตรงนี้ โอ๊ย อยากจะหยุดเราก็ไปทานแล้ว ฟ้าบ โอเค ตอนนี้ชีสเขา ชีสเค้กมาก แล้วก็ชีสนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบชีสเวอร์ชั่นแบบไหนอะไรแบบไหน ของจะดีขอมีชีสอีกนิดนึง กับ จะดีมีขนมกรอบแท่งก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ฟึบ โอ้ยน่าทานแล้ว น่าทานแล้วปึ๊บ โอเคสตรอเบอรี่สดด้วย ฟึบ ฟึบ โอ้ล้น น่าทานมาก สุดท้ายสตรอเบอรี่อีกสักหนึ่งลูก เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ ขอราดด้วยเป็นไซรัปสตรอเบอรี่ข้างบนอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็จะเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยแล้วเมนูนี้เป็น Banana and Strawberry Cheesecake ค่ะ ใครชอบอย่าลืมทำตามกันนะคะ แล้ววันนี้จะดีต้องไปแล้วค่ะกับ Kuvings เครื่องสกัดน้ำผลไม้ รอบต่ำคุณภาพสูง บ๊ายบายค่ะ Kuvings เครื่องสกัดน้ำผลไม้รอบต่ำคุณภาพสูง ขอแอบชิมได้ไหม น่าทานมากอะ ไม่รู้ล่ะ ใครไม่รู้ว่าชิมแล้วอันนี้หนูขอเลย อร่อยมาก